โจ พร้อมยัง
พร้อมแล้ว
โจ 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 โจสาวนี่สาวสาวสาวจีสาวตะโบสาวจีแบสาวให้จีสาวให้จีสาวสาวจีสาวจีสาวแบสาวสาวจีแบสาวจีที่สี่ที่แปดที่สองที่สามที่สี่
แล็บยี่สิบสองบาร์
มันเล่นได้ใช่ไหมเนี่ย
หนึ่งหกสามศูนย์จ้ะ
เย้เราได้ skin แชมป์แล้วพี่ปุ๊กลิง
yes
เขาบอกว่าให้ยี่ห้าคนอ่ะ แต่เราอ่ะจะเลือกให้ใครอ่ะ
ไม่เราต้องให้เฉพาะคนที่แข่งสิ
ใช่หนูอาจจะให้คนที่แข่งแต่เพื่อถ้าบางคนเขาไม่เล่นแล้วอะไรอย่างเงี้ยเผื่ออยากให้เพื่อน
เดี๋ยวก็ตามมันมาเล่นเขาก็ต้องอยากเขาต้องได้ของเขาไงเกลนึกออกปะ
ใช่
เก็บไว้เลยอ่ะ
ให้เพื่อนไปขอกันเองนะ
คุณย่าก็แข่งนะ
ถ้าอยาก ได้อ่ะ
อืม
คุณย่าได้แข่งไหมอ่ะ
แข่งทำไมจะไม่แข่ง
ใช่หรอพี่ชี
ใช่เหรอ
ใช่ แต่แข่งในนามออกวิน <laughs> ทำไม รับด้วยไม่ได้หรอแบบ
พี่บี
แชมป์โลก
ตัวสำรองก็ได้
กัน
ตัวสำรองยังได้เลย
แล้วใครจะไปเป็นมือปืน
พี่พุดดิ้งพี่คิดตันอยู่ไหมอ่ะ
ของ
สรุปตีกี่โมงเหรอ
แต่ว่ามันมีคนสำรองด้วยไม่ใช่หรอ
ใช่ใช่มันได้หมดเลย
ใช่มันได้สำรองห้า
ทำไมได้ยี่สิบห้าล่ะ
อันไง
ก็
ก็เป็นสามสิบ
อ่า
ก็ตัวจริง
คนตัวจริงยี่สิบไงแล้วก็ของเราความจริงมีความ
สำรอง
อ๋อเออโอเค
ของความจริงของเราสำรองมีแค่สี่
ตีพี่ควีนบอกว่าสามทุ่มครึ่งอ่ะ
โอเค
มันพอแบบว่ามันมันคนอื่นที่แบบว่าที่ไม่ได้อยู่ในรายชื่อน่าจะไม่ได้ไงเพราะว่ามันต้อง
ใครจะแลกกล่องไหม
ให้โซลงโซละอะไรอย่างงี้ด้วยอะไรเงี้ย
มายืนรวมกันก่อนมา
แลกไอ
บอกบอกไปเมื่อวานแล้วว่า
ชิมอนแลกกล่องกันไอทันเดอร์
พี่จินบอกบอกพี่
เลขอะไรพี่
ไอ
อะไรนะ
พี่ บอกพี่อะไรวะ
มันต้องเก็บไว้แบบว่าให้พวกโซละพวกอะไรเงี้ยที่มันบอกว่ามันไม่ได้อยู่ด้วยไง
เดอร์กระเป๋าหนึ่งเก้าห้าแปด
พี่พี่คิดตันอยู่ไหมบอกพี่คิดตันหน่อยเรื่องออกแบบไอเนี่ย เอ้ย เรายังไม่จ่ายตังค่าโลโต้ปะขาดร้อยหนึ่ง
ไปแล้ว
จ่ายแล้วใช่ไหมโอเค
งั้
งั้นก็น่าน่าจะได้โลโก้แล้ว
นั่นเดี๋ยว
ให้พี่คิดตันออกแบบ ไปบีบกับเขาอะ
ชีแร กยังอ่ะ
เออเออเดี๋ยวบอกมาให้
เออบอกพี่คิดตันไปบีบกับนายกคนนั้นน่ะที่ชื่ออะ
แลกกล่องกัน ตื่นยัง
ฮัลโหลเช็คชื่อเช็คชื่อตามบ้านหน่อยนะ เพราะว่าจะได้
กระเป๋าหนึ่งเก้าห้าแปด
อีก นาทีตีไม่ใช่หรอ เช็คชื่อตามบ้าน
ไอดีสองเก้าศูนย์ศูนย์
ไม่เป็นไรนะ
โหลเจลุง
จูดี้มาถ่ายรูปมา
เลขอะไร
มิเดลมิเดลมาถ่ายรูปกัน
สอง หกสี่เลขอะไรเธอเลขอะไร
ฉันเลข
หนึ่งหกสามเจ็ด
เจ็ดใช่แล้วกดตามวอล
ทำไมเป็นงั้นล่ะ
สวยยัง
ตัวละ
thank you
ช่วงนี้นอนน้อยโบท็อกหมด
และและตรงนี้ตรงนี้มีพุดดิ้งบักอยู่คนเดียวด้วยนะ ทั้งหมด
ช่วงนี้นอนน้อยแบบว่าโบท็อกหมดด้วย
อ๋อ เออว่ะ
โตนิดหน่อย
พี่พุดดิ้งไปฉีดโบท็อกซ์กัน
เอาสิ
โซโนโซโนโซ
อันนี้เช็คชื่อไหมคะ เช็คชื่อไหมเพื่อนเพื่อน
เช็คเช็คกินถ่ายแล้ว
เช็คใช่ไหมโอเค เออพี่คิกตั้ง พี่ต้องออดแบกนะ
ทำไมจะต้องออกแบบเราแค่
ไป คุยกับนายก
เราแค่ดูเฉยๆว่าเราโอหรือเปล่า
อะนั่นแหละ
ไม่คิดตั้งออกแบบมาแล้วก็เดี๋ยว
เขาอะ
รีบบีบเขาทักมาหายินละ
แค่ไปพี่คิดตั้นไปบีบกับเขาเฉยๆเผื่ออยากได้อะไรเพิ่มอย่างนู้นอย่างนี้
อ๋อคือเขาออกแบบมาให้เรา
แต่ก็ แต่เขาก็จะทำให้มันอยู่ในกรอบขอบเขตนั่นแหละ ไม่ให้เวอร์ไป
เอฟเฟกต์ไอ้นี่ไงพี่คิดตีตีขี้หัวแล้วแบบไอเนี้ย
เขาพิมพ์มาว่า skin นะ
นิวเคลียร์ลงอ่ะ
รายละเอียดเราแจ้งมาได้เลยนะคะ เดี๋ยวไปคุยกับทีมเอฟเฟกให้
เช็คแล้วครับผม ไม่มีใครเล่น airdrop เลยมีอยู่แค่นั้นน่ะ น้อยจัง
เขามีตีกันหมดเลยวันเนี้ย เหมือนจะเป็นสเต็ปโหดกับคอนด้วย
ไม้ไม้เป็ดใช้ได้แล้วใช่หม
เป็นไงเป็นไงเป็นไง
ค่าเมาส์น้องเกลเต็มหลอดยัง ขาดเท่าไหร่ ขาดครึ่งหนึ่งปะ
ขอใช้เสียงนี้ในการถามเพื่อนๆว่ามีใครอยากแลกกล่องไหมคะ เชอรี่แลกแลกกล่องปะ
อยากได้อะไรนะ
ฮัลโหลเดอร์แพนเดอร์
แลกกล่องแลกกล่อง
แลกกล่องอะไร
กล่องเท็ดดี้เท็ดดี้บล็อก
สองห้าหกหนึ่ง
พี่ชีเช็คชื่อพี่ชี
สองห้าหกหนึ่งเหรอ พี่สองหกหกสี่
ก็อย่าลืมเปลี่ยนมีดกันด้วยนะ
สองเก้าหกศูนย์พี่อะไรนะ
สองหกหกสี่
ตัวให้หนูด้วยเดินเล่นหลังบ้านได้ยังไม่ได้โปรจากพี่เลย
อันหนึ่ง
เชอรี่สองศูนย์
กูงง
ไงอะทำไมไม่เห็น
กดกล่องแล้วใส่เลข ไอ ดี พี่
ยังไม่ได้ส่งโปรให้ได้เลย
หยุด
แล้วนะทำไมไม่เห็นขึ้นให้ใส่เลข ไอ ดี เลยอะ
อย่างนี้ก็ไม่ซ้ำร้อย
มึงเหลี่ยมกูเลยอีสัตว์
สองสองศูนย์หกสองสองศูนย์หก
ไอชาเลขอะไรนะ
คือกดเหมือนแบบกิจกรรมวาเลนไทน์กิจกรรมสงกรานต์ทั่วไปใช่ไหม
เอลพี่กระเป๋าสองหกหกสี่
เอาไว้ในช่องไงเชอร์ ไอ ดี สองเก้าศูนย์
ไหนอ่ะ
กดไม่ขึ้นอ่ะแป๊บนึงนะพี่
เกล ไอ ดี สองเก้าศูนย์ศูนย์
ไหนเกลให้มายังสองหกหกศูนย์เอ้ยสองหกหกสี่ให้ยัง
มันบอกว่าคุณให้คนนี้แล้ว
เกลกระเป๋าเบอร์อะไรนะเกลกระเป๋าเบอร์อะไร
สองเก้าศูนย์
สองหกอะไรวะ ลืมสองหกเอ้ยสองห้าหกหนึ่ง
สองเก้าห้าสามสองเก้าห้าสามมึงรอบนี้น่ารักสองเก้าห้าสาม
เชอรี่เอามา
สองห้าหกหนึ่ง
สองหกหกสี่
รอแป๊บนึงรอแป๊บนึง
หนึ่งหกสามศูนย์
เข้าใจแล้วที่หนูมีคือมันคือสิ่ง
สองสองเจ็ดศูนย์สองสองเจ็ดศูนย์
นาทีมันจะได้
สองสองศูนย์หก
สองสองศูนย์หก
จำมึงแล้วอีเชอรี่อีเชอรี่เหลี่ยม
ชาสองเก้า
สองสองศูนย์หก
แต่แฟชั่นเรามีน่ารักนะ
สามศูนย์หนึ่งหก
เปิดเรียกวอลแล้วก็เก็บให้กันเลย เปิดเรียกวอล
เพื่อนสองห้า
ก็มีคนเหลี่ยมไม่ให้
สองห้าหกหนึ่ง
เกลอะไม่ให้
สองห้าหกหนึ่ง
นี่ไงหนูได้กล่องแล้วพี่จูนี่เลขอะไรนะ
สองหกหก
สอง
สี่
ห้าหกหนึ่ง
เกลสองเก้าศูนย์ศูนย์ให้มาเกลเหลี่ยม
หนึ่งห้าหนึ่งเจ็ดหนึ่งห้าหนึ่งเจ็ด
ให้แล้วสอง
เทศกาลกระเป๋าเลขอะไรกลับมาอีกแล้ว
ห้า หกหนึ่งสองห้าหกหนึ่งเอามาให้หมด เอามา
เชอให้หนูยัง
สองห้าหกหนึ่งเอามา
พี่เชอเหลี่ยมเหรอ
เอามาอีกสองห้าหกหนึ่งเอามา
ยี่สิบห้าวินะ
เอามาให้หมดสองห้าหกหนึ่งเอามา
หนึ่งหกสามศูนย์หนึ่งหกสามศูนย์
สองห้าหกหนึ่ง
ใครมีเยอะๆอ่ะกดเข้าไปใน เอฟ เค อ่ะมันจะมีเลขอยู่บนหัว
ให้ด้วยดิ
หนึ่งหกสามศูนย์หนึ่งหกสามศูนย์
หนู กดให้ หมดแล้วไม่มีให้กดแล้ว
เริ่มแล้วเริ่มแล้วสิบวิ
มามามา
เติร์ด
ข้างหลังนะพี่คนเดียว
แต่แฟชั่นนั้นสูง
โอ้เพื่อนตีหัวน้องเดวโอ้เราคุมกำเนิด
โก้ทำไม
โอ้งอมกวดเล่นโอ้โอ้
เหรอ
อีกกิ๊บมาดิ จะให้ต่อยทั้งวันเลย หนึ่งเก้าเจ็ดสี่ เกลเมื่อกี้เกลใครทำเกล
เกลอยู่นิ่ง
มึงดื้อเหรอหืม
ๆ โดนผิดกูหมด
ยูนาบอกว่าเกลทำยูนาต้องเก็บใหม่
เกล อย่าเพนนี่ฮือ งูพิษ งูพิษมึง
กายหาหมด น้องแก้วชนะ
ชีเป็นเมดูซ่า
ฮ่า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 ผู้ที่ยืนหนึ่งอยู่รอด น้องมิเดลมัวค่ะฮ่าฮ่าฮ่า
กูออกก่อนแล้วเดี๋ยวกูโดน